เทพ2.com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับในวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำ5อาวุธสำหรับ Rogue สายฟาร์มกันนะครับผมเห็นช่วงนี้เนี่ยใครหลายๆคนเนี่ยเขาเล่น Rogue กันเยอะนะครับเอาไว้ฟาร์มตังเอาไว้แบบเล่นตัวใหม่อะไรอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาดูกันว่า 5 อันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกว่าด้วยความที่มันเป็น Rogue สายฟาร์มนะครับผมข้อจำกัดหนึ่งของมันเลยก็คือ skill Snatcher นะครับผมหรือว่า skill gank เนี่ยไอที่มัน auto steal item ได้เนี่ยแหละครับผมมันจำกัดอยู่ที่ว่าเราต้องใช้อาวุธประเภทตีใกล้เท่านั้นนะครับผมดังนั้นมันก็เหลือแค่ประมาณ2อย่างนั่นก็คือดาบหรือว่ามีดนั่นเองนะครับผมซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้มีดมากกว่าเพราะว่ามีดมันถูกกว่านั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่า5ดาบมีอะไรกันบ้างนะครับผมและก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่า5ดาบนี้จัดตามความรู้สึกของผมเองนั่นเองนะครับผมก็ผิดถูกประการใดก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะผมว่ามีใครแนะนำอะไรนอกจากนี้อีกไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอันดับที่5นะครับผมนั่นก็คือ Damascus ธาตุนั่นเองนะครับผมนี่ก็มีหลายแบบให้เลือกสรรนะครับผมจะเลือกแบบ V หรือว่าแบบไม่ V ก็ได้นะครับแบบนี้นะครับผมหลายๆคนจะถามว่าเอ้ย Attack บวก100นี่คืออะไรนะผม Attack บวก100นี่คือชื่อคนตีดาบนะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพลังโจมตีอะไรทั้งสิ้นนะครับผมมันแค่ชื่อคนตีดาบเฉยๆนะผมตั้งเป็นแบบเครื่องหมายการค้านะครับผมอย่างอันเนี้ยทิกกี้เนี่ยนะครับอันนี้คือทิกกี้นี่คือชื่อคนตีดาบนะครับผมถามว่า V กับไม่ V ต่างกันตรงไหนนะครับ 1V 1 Very เนี่ยนะครับได้ attack เพิ่มขึ้น5หน่วยนะฮะ 2V ก็คือเพิ่มขึ้น10หน่วยนะครับผม แล้วก็จะมีถามอีกอย่างนึงก็คืออันดับนะครับผมเนี่ยเห็นไหมที่เขาขายกันบอกว่าอันดับ2อันดับ1อะไรพวกนี้มันต่างกันตรงไหนนะครับผมก็บอกได้เลยว่าไม่ต่างกันนะครับ1ถึง10เหมือนกันทุกประการนะครับผมก็คือได้ attack เพิ่มขึ้น10หน่วยแต่ว่าข้อดีของคนที่ติดอันดับบนๆหน่อยก็คือแบบ1ถึง7อย่างเงี้ยนะครับผมมันจะหลุดอันดับยากนะครับผมซึ่งหลุดอันดับยากหมายความว่าอะไรหมายความว่าวันวันหนึ่งเนี่ยอยู่ๆเกิดมีใครเบอร์11ขึ้นมาแทนเบอร์10อย่างเงี้ยสมมุติเรามีดาบของเบอร์10อยู่เบอร์10ที่เคยเป็นเบอร์10อยู่ มันก็อาจจะ attack หายไปเพราะว่าเขาหลุดอันดับไปแล้วนะครับผมคืออันดับต้นๆมันก็แค่การันตีว่าเอ้ยเราจะได้ attack เพิ่มขึ้นมา10หน่วยจากการเป็น BS อันดับต้นๆแค่นั้นเองนะครับผมซึ่งถามว่าจำเป็นไหมนะครับก็ต้องบอกว่าตามงบประมาณนะครับผมซึ่งผมเวลามีใครมาถามว่าเอ้ยพี่เอา ดาบธาตุเอาแบบไหนดีผมก็บอกได้เลยว่าเอาแค่ให้มันเป็นธาตุตามที่เราต้องการนะครับผมอย่างเช่นอยากได้ Damascus ไฟก็ซื้อ Damascus ไฟไปเลยครับผมจะอันดับ1อันดับ2หรืออันดับที่100ก็ช่างมันนะครับผมมันแค่เป็นเรื่องของราคาเฉยๆนะครับผมคนมีอันดับกับคนหลุดอันดับเนี่ยราคามันต่างกันเยอะนะครับผมแต่ attack มันต่างแค่10หน่วยนะครับดังนั้นเอาถูกเข้าว่านะครับผมและถามว่า V กับไม่ V เนี่ยเอาอันไหนดีก็ต้องบอกว่างบประมาณอีกเช่นกันนะครับเพราะว่า 1V attack 5หน่วยนะครับผมแต่ว่าไอ้พวกมี VV มันจะราคาแพงกว่าเพราะว่ามันตียากกว่านะครับใช้ต้นทุนเยอะกว่า มันก็เลยจะราคาแพงนะผมดังนั้นก็เหมือนเดิมนะครับผมคำตอบเดิมก็คือเอาราคาเข้าว่านะผมเราเน้นมีธาตุและถูกที่สุดนะครับไม่ต้องสนใจ V หรือว่าอันดับนะครับผมมันต่างกันแค่ 10-20 หน่วยนะครับคุณอัพ strength ถมเข้ามาอีกหน่อยมันก็ได้แล้วนะครับประหยัดตังค์ไปได้อีกหน่อยนึงนะเอาตังค์ไปซื้ออย่างอื่นดีกว่านะครับอ่ะอันนี้คืออันดับ 5 ของเรานะครับดามาธาตุนะครับผมดามาธาตุเนี่ยธาตุที่แนะนำก็คือธาตุไฟ กับธาตุลมนะครับผม ธาตุไฟเนี่ยจะตีตั้งแต่ไล่ตั้งแต่มูก้าหนอนดินนะครับผมแซนแมนนะฮะ แล้วก็จะไปพวก มอน undead เช่นพวกคุกหนึ่ง พวกเปนตาโกล่าได้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีคล็อกนะครับผมที่พอจะไปได้อยู่นะครับผมส่วนธาตุลมนะครับผมธาตุลมเนี่ยจะตีแมวน้ำได้ ตีแมวน้ำตีพวกบาบิลันได้ถ้าจะขึ้นไปล่าบาบิลันนะครับผมตีแค่ใหญ่ได้ตอนที่จะเก็บเลเวลตั้งแต่แบบสัก 84ถึง99อะไรอย่างเงี้ยนะครับถามว่าธาตุน้ำแนะนำไหมธาตุน้ำจริงๆไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าธาตุน้ำที่เรานิยมเก็บเลเวลกันก็จะมีแต่ขนาดใหญ่เช่นพวกวัวหรือว่าพวกไฮออกอย่างเงี้ย การเอามีดไปจิ้มมอนขนาดใหญ่เนี่ยมันจะตีไม่ค่อยเข้า damage มันจะหายไปเยอะมากนะครับซึ่งเอาจริงๆแล้ว Rogue มันไม่ค่อยเน้นเก็บเลเวลเท่าไหร่นะ Rogue จะเน้นไปที่การฟาร์มเงินหาเงินมากกว่าดังนั้นมอนที่เราจะเก็บเลเวลส่วนใหญ่จะเป็นมอนที่เลเวลไม่เยอะมากเลือดไม่เยอะมากนะครับดังนั้นเนี่ยธาตุน้ำอาจจะไม่ค่อย ดีเท่าไหร่นะครับแนะนำเป็นไฟกับลมดีกว่านะครับก็ค่อยๆเก็บตังค์ไปผมแนะนำว่าซื้อไฟก่อนนะครับผมและส่วนลมเนี่ยจะซื้อหรือไม่ซื้อก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับอันดับที่4นะครับผมนั่นก็คือ Gladius 3แมงแดงนั่นเองนะครับการ์ดแมงแดงหรือว่าการ์ด Hunter Fly เนี่ยมีความสามารถในการดูด HP นะครับผมจากพลังโจมตีของเรานะครับแต่ดูดเป็นเปอร์เซ็นต์นะอาจจะเป็น 3% ที่จะดูดเลือดจาก 15% ของ damage นะครับผมใส่3ใบก็เป็น 9% ดูด 45% ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะแล้วก็ติดค่อนข้างบ่อยนะถ้าเราใส่3ใบนะครับผมถามว่ากาดิ3แมงแดงเนี่ยมันดียังไงนะครับผมก็ต้องบอกว่ามันทำให้เราประหยัดยานะครับผม ก็อย่างที่รู้กันว่า Rogue เป็นอาชีพสายฟาร์มซะมากกว่าฟาร์มเงินนะครับผมฟาร์มเงินซะมากกว่าที่จะแข่งเก็บเลเวลแบบว่าให้เลเวลสูงอะไรพวกนี้นะครับผมดังนั้นเนี่ยการฟาร์มเงินมันจะมี2ปัจจัยก็คือ หาให้ได้เยอะขึ้นกับทำให้ต้นทุนถูกลงนะครับผมหาได้เยอะขึ้นก็เช่นฆ่ามอนให้เร็วขึ้นนะครับผมต้นทุนถูกลงก็เช่นประหยัดค่ายาประหยัดค่าปั๊มค่าวิงอะไรพวกนี้นะครับซึ่งไอ้แมงแดงเนี่ยมันจะตอบโจทย์ทางการลดต้นทุนก็คือเราจะปั๊มน้อยลงนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ย Rogue เวลาจะฟาร์มเนี่ยจะฟาร์มกับมอนที่ไม่ได้เก่งมากนักเช่นกล่องของขวัญอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นแม่มด หรืออาจจะเป็นพวกเมตาโกราใจหมาอะไรพวกนี้นะครับผมคือมอนพวกนี้มันจะเลือดไม่เยอะมากนะครับผมดังนั้นเนี่ยการใช้กาดิอุสสามแมงแดงเนี่ยเราไม่ได้ damage เพิ่มก็จริงแต่ว่าเราจะประหยัดค่ายานะครับผมก็ทำให้เรา save ต้นทุนนะครับผมเพิ่มกำไรให้มากขึ้นนั่นเองนะฮะ ก็คิดซะว่าเอ้ยสมมุติเราเคยฟาร์มแบบ 80K อย่างเงี้ยแต่ 80K เนี่ยเราจะมีต้นทุนค่าวิงค่าปั๊มค่ายาเร่งอาจจะประมาณสัก10กว่า K 20K อะไรอย่างเงี้ยมันก็เหลือกำไรจริงๆแค่ 60K ใช่ไหมครับแต่ถ้าเรามาใช้กาดิสามแมงแดงอย่างเงี้ยแล้วเราแบบไม่ได้โดนมอนลุมมากนักนะครับผมมันก็จะประหยัดต้นทุนเหลือจะแค่แบบเอ้ยค่าวิงกับค่ายาเร่งอย่างเดียวค่าปั๊มไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็หลายๆคนเขาใช้เนี่ยเขาก็บอกกันว่าเลือดมันค่อนข้างจะเต็มหลอดตลอดเวลานะครับผมก็ถือว่าเป็นอันนึงที่ค่อนข้างดีนะครับสำหรับสายประหยัดฟาร์มชิลนะครับผมคือคุณจะไม่ต้องปั๊มเลยอ่ะแต่คุณจะแบบชิลหน่อยนะเพราะว่ามันตี damage ค่อนข้างต่ำถ้าเทียบกับมีดอื่นๆนะครับผมแล้วก็ราคาถามว่าแพงไหมแมงแดงเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่นะแมงแดงก็ราคาประมาณเท่าๆกับการ์ดเพิ่ม damage อื่นๆเลยนะครับผมก็ช่วยในเรื่องการฟาร์มได้ค่อนข้างดีนะครับผมก็เลยยกให้มาเป็นอันดับ4นั่นเองนะผมเป็น Gladius 3แมงแดงนะครับผม ต่อมาครับอันดับ3นะครับผมอันดับ3เนี่ยก็ยกให้เป็น Gladius 3หมีดำหรือว่า3 Zipper Bear Card นั่นเองนะครับผมถามว่าทำไมถึงเอามาเป็นอันดับ3นะครับผมก็ต้องดูที่คุณสมบัติของการ์ด Zipper Bear ก่อนนะครับอย่างแรกก็คือ Attack เพิ่มขึ้น30หน่วยต่อ1ใบนะครับผมเอาตรงๆคือมันแรงนะแรงกว่าการ์ดมดขาวอ่ะอีกตั้ง10หน่วยนะครับผมแต่ข้อเสียของมันนะครับผมนั่นก็คือการใช้ SP 1หน่วยทุกครั้งที่โจมตี1หน่วยทุกครั้งเลยนะครับ หมายความว่าเราตี1จึ๊กนะครับผมลดไปละ1หน่วยนะครับผมแล้วใส่3ใบเนี่ยลดทีละ3หน่วยไม่ต้องห่วงคุณจะ SP ไม่มีใช้ตลอดกาลแน่นอนนะครับผมมันก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับผมแต่ว่าที่เอามาจัดอันดับก็เพราะว่า อย่างที่บอกไปว่าโลกเราไม่ค่อยได้ตีกับมอนโหดๆมากนักนะครับเน้นแต่มอนแบบกลางๆถึงล่างๆนะครับผมเลือดอาจจะแบบเต็มที่ก็ 4-5 พันนะครับผม 3-4 พัน 4-5 พันเนี่ย มันแบบค่อนข้างเคลียร์เร็วนะครับผมดังนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยโดนมอนลุมมากเพราะมอนระดับล่างๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยลุมกันเท่าไหร่นะครับผมมันจะมาแบบทีละตัว2ตัวยังมีเวลาเคลียร์ได้แบบในไม่กี่วินาทีนะครับ มันก็เลยชดเชยว่าเอ้ยเราไม่เป็นไรไม่มี SP ใช้ raid เคลียร์มอนแต่ว่าเราค่อยๆจิ้มทีละตัวแต่มันแรงก็ถือว่าใช้ได้แล้วเหมือนกันนะครับผมอันนี้ดีนะครับผมแรงดีนะครับแต่ว่ามีข้อเสียก็คือเราจะใช้ SP ไม่ได้เลยนะครับไม่สามารถกดมุด raid ได้ไม่สามารถจิ้ม warp ได้นะครับแต่ damage เขาแรงจริงนะผมเขาจะปิดมอนค่อนข้างไวนะฮะผมก็เลยยกให้กาดิ3มีดำมาเป็นอันดับ3นั่นเองนะครับด้วยเหตุผลทั้งว่า damage แรงนะฮะฟาร์มชิลได้นะครับแต่ห้ามโดนมอนลุมเด็ดขาดนะครับพกวิ่งให้พร้อมนะฮะมาถึงอันดับ2นะครับผมนั่นก็คือกาดิอุส3มดนั่นเองนะครับผม นี่ครับผมกาดิอุส3มดผมก็ใช้อยู่นะครับผม การ์ดมดเนี่ยมีความสามารถในการเพิ่ม attack 20 หน่วยนะครับผม3ใบก็เพิ่ม60 หน่วยนะครับถามว่าอันนี้มันดีกว่าสามีเหรอก็ต้องบอกว่าสามีเขาแรงกว่านะครับแต่ข้อดีของอันนี้ก็คือเรามี SP ใช้ตลอดนะครับเราโดนลุมมาปั๊บเราก็มุดแล้วก็ raid ขึ้นมาก็ได้นะครับมันก็จะค่อนข้างเคลียร์มอนได้ดีนะครับผมเผื่อบางทีแบบเจอมอนที่มันแบบต้องลุมเข้ามาหรือมอนที่เลือดเยอะๆเคลียร์แบบเร็วๆไม่ทันน่ะก็ต้องใช้มุด raid ช่วยนะครับผมถามว่าราคาเป็นยังไงนะครับก็ต้องบอกว่าราคามันไม่ได้ห่างจากสามหมีมากเลยนะผมสามหมีกับสามมดนี่ราคาแบบใกล้เคียงกันมากนะครับผมคือการ์ดมันก็ราคาไม่ต่างกันนะครับผมก็ คือจุดตัดสินใจอยู่แค่ว่าคุณจะเอา SP ไว้ใช้ทำอะไรไหมแค่นั้นเองนะครับผมแต่ถ้าไม่ใช้ทำอะไรเนี่ยก็ปล่อยสามหมีไปถูกกว่านิดหน่อยด้วยเผลอๆเนี่ยส่วน3มดเนี่ยมันก็คือคนที่แบบจะเอา SP เผื่อไว้ใช้หน่อยมุด raid สักนิดนึงนะครับผมเผื่อบางทีคุณอาจจะจำ skill Bowling Blast มานะครับผมอยากไปโบบ้างนะครับผมก็จะได้มี SP ไว้ใช้นั่นเองนะครับผมอันนี้คือจุดต่างกันเฉยๆระหว่างสามหมีกับสามมดนะครับผมมาถึงอันดับที่1แล้วนะครับผมนั่นก็คือซูรุกิงูเหมืองนั่นเองนะครับผมซูรุกิใส่การ์ด Sidewinder นะครับก็คืองูดำ1ใบกับ Scalewalker 1ใบนะครับผมถามว่าทำไม4อันดับล่างเป็นมีดหมดแต่อันดับ1ถึงกลายเป็นดาบใช่ไหมครับก็เพราะว่าดาบมันตีมอนขนาดกลางเข้าเต็ม 100% นั่นเองนะครับผมต้องบอกเลยว่าเกม Ragnarok Online นะครับผม monster ส่วนใหญ่นะครับผมเกือบทั้งหมดเป็นขนาดกลางหมดเลยนะครับ ซึ่งไอ้มอนที่จะไปเก็บเลเวลไปฟาร์มของเนี่ยบางทีมันก็เป็นขนาดกลางซะเยอะเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยดาบค่อนข้างจะทำ damage ได้ดีนะครับผมแม้ว่า SPD นะครับผมมันจะตีช้าลงบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ damage โดยรวมเนี่ยดาบจะดีกว่ามีดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าได้แบบเรื่องเปอร์เซ็นต์ต่อขนาดเนี่ยเต็มนะครับผมคือเราใส่งูดำเพื่อให้ดาบมัน double attack ได้นะครับคืออาวุธเพศดาบเนี่ยมันจะไม่เบิ้ลนะด้วย skill double attack นะครับเราต้องใส่การ์ดงูดำเข้าไปเพื่อให้มันเบิ้ลนะครับไม่เหมือนมีดมีดคือเบิ้ลได้เลยนะครับไม่ต้องหาการ์ดงูดำไปใส่นะครับ อย่าให้เห็นนะครับผมว่าใครเอากาดิไปใส่งูดำตีมือนะฮะ แล้วการ์ดเหมืองเนี่ยก็จะทำให้ตีขนาดกลางแรงขึ้นอีกนะครับผมก็จะช่วยเสริม damage ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ซูรุกิงูเหมืองเนี่ยมันดีต่อสาย skill ด้วยเช่น skill raid skill Bowling Blast เนี่ยมันจะแรงกว่ามีดค่อนข้างเยอะนะครับก็ด้วยเหตุผลทั้งเรื่องขนาดเรื่องอะไรพวกนี้นะครับเรื่อง attack ต้นด้วยซูรุกิรู้สึกจะแรงกว่ากาดิอุสนะครับผมดังนั้นเนี่ยก็ทำให้ ซูรุกิงูเหมืองเนี่ยค่อนข้างยืนหนึ่งนะครับผมในเรื่องการเป็นสายฟาร์มนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ถูกใจสาย SPD บ้าพลังเท่าไหร่นะครับเพราะว่า SPD มันตกประมาณ 1-2 หน่วยนะครับถ้าเทียบกับมีดนะแล้วก็ราคาเนี่ยมันจะห่างจากพวกกาดิ3มดเนี่ยนิดนึงนะครับผมไม่เยอะไม่เยอะนะครับเอาละครับทั้งหมดนี้นะครับผมเป็น 5 อาวุธที่แนะนำสำหรับ Rogue สายฟาร์มนะครับก็มีตั้งแต่ดามาธาตุสำหรับคนงบน้อยนะครับแบบเริ่มต้นเพิ่งฟาร์มมาอย่างนี้นะครับแล้วก็เป็นกาดิ3แมงแดงสำหรับคนแบบฟาร์ม chill ไม่เน้นปั๊มนะครับผมเน้นถึกทนนะฮะ3หมีเนี่ยสำหรับสายบ้าพลังนะครับผม SP ไม่ต้องขอจิ้มแรงๆนะครับผม3มดเนี่ยมีเผื่อใช้ skill บ้างนิดหน่อยเอาไว้มุด raid บ้างนะครับผมส่วนซูรุกิเนี่ยก็คือเน้นตีมอนขนาดกลางใช้ skill ฟาร์มบ้างเช่น Bowling Blast มุด raid อะไรพวกนี้เจอมอนแบบเลือดเยอะๆอย่างเงี้ยชอบนะครับผมซูรุกิตีมันนะฮะต่อมาคือเรื่องการตีบวกนะครับผมการตีบวกเนี่ยบอกได้เลยว่า บวก0บวก5บวก7นะครับผมมันเป็นเรื่องของงบประมาณนะครับผมดังนั้นเอาทุนของเราเป็นหลักนะครับถ้างบน้อยๆเนี่ยอาจจะใส่กาดิบวก0ก็ได้นะครับแต่ถ้างบเยอะหน่อยอาจจะสักบวก5นะครับเพราะว่าบวก0เนี่ยคือประมาณ 100K ใช่ไหมราคาตอนนี้นะครับบวก5เนี่ย 500K นะครับแต่บวก7เนี่ยซัดไป 3M นะครับผมคือราคามันแบบจาก 500K บวก5ขึ้นไปบวก7 3M 6 เท่านะครับขึ้น 6 เท่าแต่ว่า damage ถามว่าต่างกันเท่าไหร่นะครับผม10 หน่วยครับผมเพราะว่าเอาเลเวล3บวก1มันจะได้ attack 5 หน่วยนะครับผมบวกต่างกัน2หน่วยนี่คือ attack ต่างกัน10 หน่วยแค่นั้นเองนะครับ ก็อารมณ์เหมือนคุณมี V กับไม่ V อ่ะซึ่งมันก็ไม่ได้ต่างกันเลยครับผมมันแค่ความสุขทางใจกับความคันในตัวแค่นั้นเองนะฮะ นี่แหละคันมากก็บวก7นะครับผมมันแบบเลข5มันไม่สวยมันต้องบวก7นะครับผมถึงแม้ความแรงมันจะห่างกันไม่เยอะแต่มันดีต่อใจนะครับ ก็บอกเลยว่าเรื่องของการตีบวกเป็นเรื่องของค่าความสุดนะครับผมมันเลยจุดคุ้มค่าไปแล้วมันเป็นความสุดแล้วนะครับผมดังนั้นก็เอาที่งบประมาณเป็นหลักดีกว่านะครับผมไม่ต้องแบบเห็นเขาบวก7ต้องบวก7ตามไม่ต้องบวก5ก็โอเคแล้วมันห่างกับตัวบวก7ไม่เยอะหรอกนะครับถ้างบไม่ถึงนี่เก็บตังค์ไว้ซื้ออย่างอื่นจะคุ้มค่ากว่าครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ละกันสำหรับใครที่มีอาวุธอื่นๆแนะนำนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะผมเผื่อมีอะไรที่ตกหล่นไปเนี่ยก็จะได้เอามาทำเพิ่มให้นะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ไว้เท่านี้ละกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกริ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ